บรรยากาศวันสุดท้ายนะคะ สวัสดีนะคะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> บรรยากาศวันสุดท้ายนะคะ ก่อนเดินทางนะคะ น้องนั่งมองรถนะคะ แล้วก็จะสงสัยนะคะ มีแปลกๆนะคะ มีรถตู้อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ร้านที่เคยเป็นเป็นสวนผักสวนอะไรก็ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง วันส่งงานส่งบ้านนะคะ อันนี้ผนังที่ลอกนะคะ ที่ลอก แต่ว่าอันนี้เขาไม่ให้ลอกนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะกลายเป็นห้องเปล่าแล้วนะคะ <laughs> จะกลายเป็นห้องเปล่าแล้วนะคะ น้องเราต้องล่ามนะคะ เพื่อความมั่นใจเนาะเขาถ้าเขาไม่หนี เพื่อไม่ให้เขาหนี อดัมเนี่ยใจคอไม่ดีแล้วนะคะ ลงไปลงไป ไปเข้าห้องน้ำไป อดัมนี่ฉี่ครั้งหนึ่งแล้วไอวาฉี่นานแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ตรงนี้นานๆเขาอาจจะฉี่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ไม่อยากปล่อยนะคะ เพราะว่า <coughs> ข้างนอกมีนกเนาะ แล้วก็ใกล้ถึงเวลาเดินทางแล้วนะคะ อืม สงสารลูกจังเลย สงสารตัวเองด้วย คือไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หมอให้ยาแค่ หกชั่วโมงนะคะ พี่น้อง หกชั่วโมงนะคะ แอปเปิลนี่เก็บไม่หมดนะคะ เหลือไว้ให้นกหนู <laughs> สภาพสวน สวนสนุกเลยไม่สนุกแล้วนะคะ ไม่สนุกแล้วนะคะ ปล่อยทิ้งไว้นะคะ โอ้ย อันนี้บ้าน บ้านหลังนี้เขาจะไปส่งเรานะคะ บ้านสีฟ้าๆนี่เนาะ เนาะ บ้านข้างหน้า วันนี้มันเป็นวันแอดเวนต์คนวันแรกนะคะ คนเขาก็จะไอ้นี่หน่อย คนเขาก็จะไอ้นี่หน่อย อืม แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเก็บข้างบนอีกค่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าคุณสามีจะ อาบน้ำนะ กี่โมงนะคะ แต่เราก็เสร็จแล้ว อดัมความสุขไหม บรรยากาศการเดินทางนะคะพี่น้อง เราจะไปที่ สนามบินนะคะ เด็กชายโวยวายมากค่ะ วันนี้เขาอาการหงุดหงิดทั้งวันนะคะ หงุดหงิดทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้พาไปเที่ยวข้างนอกเนาะ แต่เด็กหญิงก็เงียบนะคะ เงียบ ทั้งๆที่เขาไม่เคยชอบกล่องนะคะ แต่น้อง ฟังเสียงอารมณ์นะคะ ตลอดทาง ขึ้นรถมาได้นะคะโวยวายหลังจากยี่สิบนาทีผ่านไป เด็กชายก็สลบค่ะ ก็มีอาการกัดกระป๋องข้าวไปแล้วนะคะ <laughs> แต่เด็กหญิงนี่ยังยังไม่หลับนะคะ เด็กหญิงยังไม่หลับนะคะยังอยู่ในใน ยังมองหน้าแม่ ยังมองหน้าแม่อยู่ค่ะแต่ว่าเด็กชายกำลังจะหลับไปแล้วนะ หนาวนะคะลูกหนาวนะคะสงสารจัง เข้าใจความรู้สึกของคนที่ลักลอบเข้าเมืองนะคะ <laughs> เราอยู่ในรถตู้นะคะ <laughs> ไม่มีกระจกไม่มีอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะข้างนอก มีความเข้าใจความรู้สึกเลยนะคะพวกที่เขาแอบขนคนเข้าเมือง <laughs> พวกที่อยู่ในตู้ที่ไม่มีอะไรเลย ตอนถึงสนามบินนะคะไม่ได้เก็บภาพอะไรเลยนะคะ เราพากันเช็คอินตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกานะคะจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ เกตเปิดเวลา สิบ เอ่อ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะพี่น้อง มีความกระวนกระวายมากค่ะ ที่เราได้เช็คอิน เอ่อ ใช้เวลาในการเช็คอินนานก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องจ่ายเงินนะคะพี่น้อง คือเขาให้จ่ายบัตรเครดิตนะคะแต่ที่เราได้ข้อมูลมาให้จ่ายเป็นเงินสดที่ เคาน์เตอร์นะคะ ก็เลย เอ่อ เสียเวลานิดนึงเพราะเราเองก็ ล้างบัญชีมานะคะมีแต่เงินสดนะคะพี่น้อง แล้วบัตรเครดิตที่มีก็ใช้ได้ในวงเงินแค่ เอ่อ ไม่ถึงพันนะคะ แล้วราคาขนส่งน้องหมาทั้งสองตัวนี่รวมกัน สองพันสองร้อย ยูโรนะคะพี่น้อง เป็นอะไรที่วุ่นวายมากนะคะส่วนตัวเลยได้ตัวเราเองนะคะก็เลยได้ไปขอร้องคนที่ เป็นผู้โดยสารร่วมทางหรือว่าคนที่อยู่ในสนามบินนะคะว่าเขามีบัตรเครดิตไหม เราขอความช่วยเหลือเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีคนมาช่วยนะคะพี่น้อง ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เท่าไหร่วะ <laughs> ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อกี้ดูไปมันสิบนาทีไปแล้วนะคะจริงๆแล้วเครื่องต้องขึ้น ยี่สิบนาฬิกา ห้าสิบนาทีนะคะ เราก็รอค่ะพี่น้องรอ รอนะคะ เขาก็ให้เราดูทีวีต่อไปนะคะเรื่อยๆนั่งดูหน้าจอนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราได้อัดเสียงไว้บนเครื่องนะคะเล่ารายละเอียดให้ฟังอย่าง ละเอียดเลยนะคะก็รอมารับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ